สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ เจ็ด กับ ศูนย์ ตัวรองก็คือ หก กับ เก้า นะคะ ก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ตัวรองก็ หก กับ เก้า ก็ หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด ก็ เจ็ดเก้าหก เก้าศูนย์หก เจ็ดศูนย์เก้า สี่หกเจ็ด สามหกศูนย์ หกเก้าสาม แล้วก็ เจ็ดศูนย์สี่ เนาะ หรือไม่งั้นเพื่อนๆก็เอาหัวมันซื้อเอานะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ หกเก้าเก้าหก อย่างนี้ก็ได้เด้อ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า มันจะง่ายดีเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งแนวทางลาว วี ไอ พี แล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี ด้วยเด้อ วันนี้มันอยู่ใกล้ๆกันเนาะ ตัวเด่น สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ ศูนย์ กับ หก เนาะ อันนี้เราใส่ตัวกลับไปให้เลยนะ สี่ สี่สาม สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก ตัวรอง ศูนย์ ก็ ศูนย์ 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 ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็ หนึ่งศูนย์ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด แล้วก็มี ห้าหก เนาะ สามตัวก็ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์สี่ สี่เจ็ดหนึ่ง สามหกศูนย์ ห้าหกศูนย์ สี่หกห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็ร้อยเอ็ดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ อย่างงงอีกละ อันไหนมันร้อยเอ็ดวะ หนึ่งศูนย์หนึ่งไงคะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ ทั้งลาวสามัคคีแล้วก็ลาว วี ไอ พี เนาะ ไม่งั้นก็รูด ศูนย์หกเจ็ด หกกระดกเก้านะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็ดูตามแนวทางที่เราวางไว้กันแล้วกันเนาะ แต่ว่า แนวทางเราทุกชนิดนี่ รู้สึกว่าเราเฉพาะกิจนี่จะเป็นต้นแบบของแนวทางทุกแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงเฮงปังปัง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ